นัดกับแอสตันวิลล่าเนี่ยครึ่งแรกครึ่งหลังหนังคนละม้วนนะ
ครับ จะถามว่าคนละม้วนไหมก็ผมว่ามันก็ไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้น แค่แค่ตัวนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาดูจะวิ่งขึ้นแค่นั้นเอง
อ่า
ด้วยระบบเกมผมว่ามันก็เหมือนเดิม
อืม อืม
ผมว่าเหมือนเดิมนะฮะสำหรับเกมที่ผ่านมา เพราะว่าอ่ะอย่างครึ่งแรกนะที่เสียสองลูกอ่ะก็คือ set piece ล้วนๆ
อืม
ครับ
ผมว่ามันมันก็ตอบอะไรไม่ได้อ่ะ
อืม
อืม
ว่าเขาเล่นเกมรับได้ดีหรือไม่ดียังไง แต่ว่าเรื่องเกมรุกผมว่าเหมือนเดิม เล่นตั้งแต่ต้นซีซั่นยันทุกวันนี้
อืม
ก็ยังไม่มีแบบแผนที่ชัดเจน
ครับ
คือวัดดวง
อืม
ครับ
อ่ะอย่างโยกทางหน้าการ์นาโชไปเล่นขวาบ้างโยกแรดฟอร์ดเล่นซ้ายเล่นหน้า
อืม อืม
สุดท้ายเนี่ยฮะ ต้องเป็นเกมแบบที่มีโอกาสได้สวนกลับจริงๆ
อืม
อืมโอ้แต่ฮอยลุนยิงแล้วประตูแรกมาแล้วในพรีเมียร์นะ
อ่า อ่าใช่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 ก็เป็นประตูสำคัญด้วย
ครับ
ทั้งตัวเขาเองแล้วก็สำหรับทีม
อ่าแต่ทีนี้
พี่แจ๊คอืม
หลายคนก็มองไงว่ามันจะเข้าวนลูปเดิมหรือเปล่าหรือดีขึ้นเออ
นี่อ่ะ ก็เลยจะถามพี่แจ๊กกี้อ่ะเพราะว่ามันมีไอ้ที่พอชนะแล้วแฟนๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยมาเว้ยแล้วก็ลงไปเหมือนเดิมพี่แจ๊กกี้
อืม
ไม่แน่เหมือนกันนะ
เนอะ
เพราะหลายคนที่อังกฤษเขาก็นักนักนักบอลเก่าก็พูดว่าอาจจะเป็นเกมที่เปลี่ยนฤดูกาลแมนยู
อ
อ๋อเหรอ
ก็ได้
ื
อ๋อ
มทำไมเขามองงั้นนะพี่
แต่ว่า คือจริงแต่แมนยูมันเป็นฤดูกาลของการแก้ปัญหาตลอด
ครับ
ตั้งแต่กองหลังจนถึงข้างหน้ามันก็สลับอย่างที่ที่เมฆบอกสลับไปสลับมาเพื่อจะแก้ปัญหาให้มันได้ แต่มันก็ยังไม่ค่อยได้
อืมอืม
แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่แมนยูทำได้ดี แต่ว่ามันยังไม่ไม่ดีสุดก็คือการแย่งบอล
อ่า
ในแดนสอง
ครับ
คือจะแย่งได้บ่อย แต่จากนั้นทำอะไรต่อ
ใช่
ครับ
ไปต่อไม่ได้
ไม่ได้ไปแดนสามไม่ได้ไม่ค่อยได้
อ่าไปต่อไม่ได้สุกพลาดหรือเอง
อืม
เออ แล้วอย่างแรชฟอร์ดบางทีก็มุ่งอย่างเดียว จะยิงอย่างเดียว เห็นป่ะครึ่งแรกยิงไม่มีมุมอย่างยิงไงว่าเพื่อนว่างไม่ส่งอะไรเงี้ยมันมันเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมเล่นกัน
อื ม ยิง ใช่ฮะ อ่าอ่า ทีมเวิร์กนะพี่อืม
ระหว่างเกมรุกไง มันก็เลยขาด แล้วหลังก็สลับหน้ากันเล่นใช่ไหม
อืม อืม
คู่เซนเตอร์ก็เปลี่ยน มันไอ้ฤดูกาลของแก้การแก้ปัญหามันจะเป็นบอลแบบเนี้ย
ใช่อืม อืม
อืม
ลิเวอร์พูลก็เคยเคยเจออยู่ในช่วงเวลาเนี้ยยุคเก่าๆอ่า
คือนักเตะบาดเจ็บนักเตะไม่พอเนอะอืม
ไม่พอมันก็ อิเล็กเคขาไปอย่างเงี้ยแหละ ก็เอาไปนัดนัดไป
ครับ
อืม
เออเอาไปนัดนัดไป
อ๋อแสดงว่าพี่แจ็คกี้มองว่ามันอาจจะเป็นนัดที่เป็นจุดเปลี่ยนของฤดูกาลเลยบางคนก็บอกว่าอะไรนะเซอร์จิมเข้ามา
ได้เหมือนกัน เออแล้วแบบมันทำความ
จะเออผมอยาก
มันก็
หวัง
รู้ว่ามัน
เมื่อเมื่อคืนมือขวาเซอร์จิมมานั่งดูไง
ให้เลยเกี่ยวไหม
นี่อ่ะ
เซอร์เดฟ
เออ
แล้วก็เอ็ดวินวานเดอร์ซาด้วย
ครึ่งแรกเห็นหน้าเป็นแบบ
เออเซอร์เดฟเบลฟอร์ดอ่า
หน้าแบบ
อืม
หน้าหน้าหน้าไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วก็เอ็ดวินวานเดอร์ซาก็มา
อืมอืมอืม
ก็ อาจจะเป็นพลังแบบพลังนี่ก็ได้นะ
มันมันจะ
อืม
ฮะ
ช่วยได้ในในเรื่องอะไรจิตใจ
จิตใจไหมพี่
ใช่แต่ว่านักเตะมันมีความมั่นใจนะสามลูกที่ยิง
อ่า
อืม
มันแย่งบอลได้ปุ๊บตุ้มตุ้มเลย
อ
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ย
ืม
อันตราย
อืม
น่ากลัวเหมือนกันถ้าถ้าหากว่าสามารถจะทำได้ต่อ
อืม
ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้ขึ้นมาที่หกแล้วเห็นปะ
ครับ ใช่
เออ
ทำไปทำไปล้อเลียนกันน่ะเนี่ยคุณจะชอบไปล้อเลียนแมนยูจำนะไปล้อ
<laughs>
ถ้าถ้าพี่แจ็คกี้พูดอย่างนี้
เขา
เฮ้ย
ลุ้นแชมป์เต็มตัวแมนยู
อ้า
ไม่ใจเย็นใจเย็น ใจใจใจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ว ฝากตัดเป็น
จองหอง
เออ
ฝาก
ไอ้เมฆ
ฝากตัดเป็นไวรัลให้ด้วยนะคะ
เนี่ย พูดไม่อายแฟนปืนเลย
โอ้เอาดูถึงแชมป์เลยเหรอเอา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 
เออ
โอ้ภาพนี้นี่ภาพนี้นี่มันสุดๆเลยนะ
หน้าก่อนไหม
นะหอยลุนนะ
คนเล่นมาสมัยก่อนเหมือนปีเตอร์เขากว่าจะยิงให้ลิเวอร์พูลสิบเก้านัด
ครับ
แล้วยิงลูกแบบฉลับเข้าอะไรเงี้ยแต่นี่เขาก็สิบแปดนัดสิบเก้านัดใช่ไหมเออ
อืมอืม สิบแปดนัดใช่ คือ เราคุ้นเขายิงในแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าในลีกไม่ไม่
ครับ ยังไม่ได้
ไม่มา
เคยยิง
ยิงเลยยังไม่ได้ยิง
เลย
เออ
ลูกแรกเลยครับ
ก็มันไม่ค่อยได้บอลเท่าไหร่นะพูดถึงอะตัวเขาอะ
เออ เป็นตัวเป้าแล้วไม่มีคนให้อ่ะ
ใช่ใช่ไม่มีต้องไปเล่นเปลี่ยนไปเล่นแมนซิตี้ดิ
โอ้โ
โอ้โหสบาย
ป่านนี้ก็ยิงประมาณยี่สิบลูกอะ
ห
โอ้โห
อ่า แต่ถ้าฮาแลนด์ถ้าฮาแลนด์มาอยู่แมนยู
ใช่ไหม ไม่ได้
เหมือนกันไม่ได้ยิงเหมือนกัน ถ้าจริงๆกองหน้าแมนยูนะถ้าจะจะยิงได้ต้องเป็นแบบ มาราโดน่า
เอาไปเอง
ไปเอง
ใช่โรนัลดินโญ่ที่สามารถ
ทำเอง
ไม่ไม่พึ่งไม่พึ่งเพื่อน
พาไปเองได้ใช่ต้องเป็นแบบนั้นเลยครับ
เออ ต้องไปสุดๆเลย
ก่อนเราไปถึงลุ้นแชมป์เนี่ยเรามาดูเกมต่อไปกันก่อนดีกว่า
เออเพราะแมนยูจะเจออะไร
ฟอเรส
เพราะโอ้โหสบาย
บอลเปลี่ยนโค้ชนะ
สบายเปล่า
เออ
เจ้าป่าแค่ป่าไม่สิงยังเก็บมาแล้วเลย
โอ้
เออ
โอ้ย
อ่ะตัดไฮไลท์ให้หมดเลยนะที่พี่พูดเนี่ย
เออไอไอที่พูดมาทั้งหมดนะเมื่อกี้นะลุ้น
เออ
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 แชมป์หนึ่งนะ
สิงยังแอสตันวิลล่าเก็บมาแล้วเลย
ไม่ฟอเรสบอลเปลี่ยนโค้ช
เออใช่
เออ
แล้วก็ช่วงหลังก็ก็ดูดีขึ้นนะ
ใช่เกมล่าสุดที่ก็ก็ชนะมาอืมแล้วทีนี้
ครับพี่ตะกี้ยังไงฮะ
มองไงดีพี่
ก็นูโน่เขาก็ทำบอลมีทรงอยู่แล้ว
อืม
อ่า
เออนัดแรกก็เล่นดีนะเออแต่แพ้แต่ว่านัดสองก็ดีขึ้นละ
อืม
อืม
ครับครับ
ดีขึ้น เออ
แสดงว่าก็ไม่ง่าย
ก็ไม่ง่ายนะคือทุกคนก็สงสัยแมนยูว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไงดี
จะเข้าลูปหรือหรือเปล่า
อืมอืม
เออแต่ว่าถามถามว่าฟอเรสต์ยากเกินไปไหมไม่
อืม
ไม่
ยาก
อืม
แมนยูมีสิทธิ์ชนะได้
คือตามเนื้อผ้าต้องชนะ
หมายถึงว่าฟอเรสต์ใช่ไหม
แมนยู แมนยู
อ่า
เออ
ก็ก็คือว่ามันไม่คือในสถานการณ์แบบนี้มันกดดันไงว่าเจอใครมันยากไปหมดใช่ไหมเจอบอลหมัดในบ้านก็แพ้
ครับ อืม
อืม
รวม
อะไรเงี้ยคือตอนนี้มันเป็นเรื่องทุกเกมมันเป็นเกมที่ยากสำหรับสำหรับนักเตะด้วยแต่ตอนนี้พอมันไปพลิกชนะทีมที่ดีอย่างวิลล่าได้เนี่ยใช่ไหมมันก็
ครับ อืม
ก็ทำให้นักเตะน่าจะมีความเชื่อมั่น
มั่นใจขึ้นมา
อืม
ในในวิธีการเล่นอะไรแบบเนี้ยเออ
อืม
อืม
นะอ่ะจากเอ่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเพื่อนบ้านบ้าง
แมนซิตี้
แมนซิตี้
อืม
อืม
พี่อันนี้ถามอันนี้คำถามส่วนตัวเลยพี่ว่าซิตี้ปีนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ไหม
ยังไง
คิดว่ามีสิทธิ์แล้วจะเป็นแชมป์ได้ไง
น่าจะเป็นแชมป์ได้ด้วยนะ
เหรอ
เพราะว่าโดยโดยโดยมาตรฐานเขาดีอยู่แล้วเขาอาจจะ
อืม
drop แล้วก็โดย โดยตั้งแต่เป๊ปมาทำเนี่ยเราสังเกตว่าครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยมันมีมีอยู่เพียงปีปีเดียวมั้งที่แบบฉายไง
ยาวอ่า
อืม
ยาวกินยาวแต่นอกนั้นเขาไล่หลังหมด
อย่างปีที่แล้ว
อืม
แต่ว่าเขาไม่เคยเป็นจ่าฝูงจ่าฝูงคริสต์มาสแค่ครั้งเดียว
ก็ไล่ตลอดอ่า อ
นั่นคือครึ่ง
อืม
หมายถึงว่าครึ่งฤดูกาลแรกคุณทำได้ดี
่า
อืม
สำหรับทีมที่เป็นจ่าฝูงวันที่ยี่สิบห้า
ซึ่งใครที่เป็นจ่าฝูงนะไม่เป็นแชมป์เลยนะพี่ตะกี้
ก็
ใช่
ไม่รู้
ก็สิบ
ห้าห้า
กี่ปีอะ
สิบ
หกปีหลังไม่เป็น
สิบห้าทีมอ่ะจากครึ่งหนึ่งเลยไงหมายความว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ
อ่า อ่า
อืม
และไอ้สิบห้าทีมที่ไม่ได้เป็นจ่าฝูงเนี่ยมันไล่มาเนี่ย
อ๋อ
อะไรขึ้นมา
ผมรู้แล้วลิเวอร์พูลก็เลยตั้งใจเสมออาร์เซนอลวันนั้น
มีทั้งแมนยูทั้งอะไร
ขอบคุณมากค่ะ
ลิเวอร์พูลละ
แล้วก็แล้วก็ไม่ยอมยิงแมนยูในวันนั้นด้วย
มันอย่างนี้แหละ
ลากระถันไปแล้ว โหแมนยูเกมรับวันนั้นดีมากก็
ดี
เหลือเชื่อ
ดีดี
เออไม่มีเกมลุกเลยวันนั้นอะ
ก็เขาตั้งใจเล่นแบบนั้นอันนี้ไปว่าเขาไม่ได้อัน
นี่ไง อ่
อืม
นี้พูดกันตามตาม
า แท็กติกเขา
สถานการณ์ใช่ไหม
อืมใช่
เออ
แต่ว่าแมนซิตี้มันเป๊ปเขาไล่หลังมาทุกฤดูกาลเพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ของเขาไงแต่ไอ้พวกที่นำนี่แหละเดี๋ยวมันจะ
อืม
กดดันเอง
ทำแอนวิลล่าไปแล้วหนึ่งทีมนะ
เออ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 
เออเดี๋ยวลิอาลิเวอร์พูลตอนนี้เป็นจ่าฝูงเดี๋ยวดูเราไม่รู้ผลอาร์เซนอลใช่ไหม
อืม อ่าอ่าอ่า
อืม
เออ
ไม่แต่ว่าก็ก็ถือว่าเป็นปีที่เอาจริงการแข่งขันสูงนะฮะ เพราะคะแนนอะอย่างวิลล่าเนี่ยก็เป็นทีมที่แบบอยู่ดีก็ขึ้นมาเฉยเลยอะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็คือขึ้นมาแล้วก็ดีด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกมีปัญหาอย่างหนึ่งคือทีมเวลาอย่างเงี้ยประสบการณ์ในการยืนระยะเขาอาจจะ
เออ ดีด้วยนะ ครับ
อ่า
น้อยอะไร
อืม
มันจะมีทีมแบบนี้ทุกฤดูกาล
ประมาณนั้น
อืม
แต่มันจะอยู่แค่ไหนอยู่นานแค่ไหนเขานี่ครับ
แต่ว่า
อืม
ซิตี้เนี่ยเดี๋ยวจะเจองานงานสบาย
เออ
อ่า
วันนี้เขาแชมป์สโมสรโลกแล้วนะโอ้
ใช่
เจอเชฟยู
ปลดแล้วเออเ
เจอเชฟ
เจอเชฟยู
จอใครนะ
ยู
เชฟยู
เชฟยูทีมที่ชอบยิงเข้าประตูตัวเองมากเลย <laughs> โอ้โหแล้วแล้วซิตี้ที่ไม่แพ้ในเอติฮัดในปีปียี่สิบสามอ่ะ
อ่าปีปฏิทินกีฬา
สองศูนย์สองสาม
เออ
อ่า
ยาวเลยอ่ะไม่แพ้เลยอ่ะ
อืมแต่ไม่เจอเชฟยูก็คงไม่น่าแพ้ใช่ไหมพี่มันก็คงไม่น่าจะ
ใช่เพราะว่า อย่างวันนั้นเจอพาเลทก็ไม่มีอะไรจะต้องกังวลเลยนะเล่นไปต้องเจ็ดสิบห้าทีอ้าวแล้วอยู่ๆเสียประตูอ่ะสองหนึ่งก็ยังไม่แย่แล้วมาเสียลูกไม่ง่ายแบบเขาเขาพลาดเองไม่ได้ว่าเป็นเพราะว่าระบบพาเลทดีหรืออะไรอุดอุดไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมันก็เป็นเป็นจุดที่เดี๋ยวเป๊ปก็คงแบบจัดการว่าเดี๋ยวต้องเจอเชฟยูอะไรพวกเนี้ย
ครับ อืม ไปโดน อ่า ครับ
อืม
เออ
ซึ่งซึ่งก็ก็ดูแล้วไม่น่าพลาดนะ
ใช่
ไม่น่าพลาด
อ่ะ
เพราะเดี๋ยวเชฟยูก็จะหม่งเข้าประตูตัวเองให้
ใช่ถูกต้อง
ไม่เพราะปีหนึ่งแมนซิตี้จะเจอทีมพวกนี้ประมาณสิบเจ็ดทีมที่จะต้องอุดเขาเขาก็มีวิธีการที่จะแบบเจาะได้
เออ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 
เออนะ
เออ
เออ
โอ้อะคิดว่าคิดว่าโอกาสของซิตี้ก็ยังมี
อ่ะ
ยังแบบไม่ถึงกับขั้นแบบว่าเอ้ยมีคนพูดว่าแพ้เยอะไปหรือเปล่าสมมติ
อุ้ย ก็มายุคโซเชียลไงยุคโซเชียลมันก็เข้าใจแหละว่าทุกคนดูบอล
อื ม
ทุกวันนัดต่อนัดเออมันแต่ว่าด้วยประสบการณ์ด้วยมาตรฐานของนักเตะและโค้ชเนี่ย
วิเคราะห์วิเคราะห์กันเออ อ่
อ่า
มันเหนือกว่าทุกทีม
า
อ่า
เหนือกว่าจริงๆเดี๋ยวพอเขาเก็บเขาเข้าเบรกเมื่อไหร่
อ่า อืม
ไม่ค่อยมีใครเข้าเบรกเท่าแมนซิตี้นะ
ใช่ใช่อันนี้จริงเออ
ครับ
เออ
เวลาเขาไล่เขาไล่เลยนะ
นั่นแหละ
นี่แต่คนนี้สำคัญมากนะ
อ่า
โรดิโก้
โรดรีเนี่ยนะ
โกใช่
ใช่ กลายเป็นว่าเมื่อก่อนขาดเดอะบอยทีมจะเป๋เดี๋ยวนี้ขาดโร
ดีมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว
ดี้ไม่ได้แล้ว
เดอะบอย
เดี๋ยวมา
เดอะบอย
มาแล้ว
แล้ว
ใช่เดอะบอยมา
เดี๋ยวมาแล้วไง
มาแล้ว
แล้วมี
มีชื่อ
เนี่
ใครแล้ว
อะไรมา
ย
มาแล้ว
แล้วใช่ไหม
มาช่วยเก็บคะแนน <laughs> เดี๋ยวก็ดู
ฟูลทีมแล้ว
มามาแบบเข้าล็อกพอดีเลยนะหลัง
เออ
เออ
เออเนี่ยมาอีกแล้วเห็นไหมแล้วก็ใส่
จบครึ่งแรก
เห็นไหม
ยาวเลยยิงทีเดียว
นั่นน่ะสิเมฆอะเมฆเมฆก็ยังมองว่าซิตี้ก็
ยาวๆไปยาวๆไป
ก็ก็อย่างที่พี่แจ๊กกี้บอกผมว่า ช่วงนี้ก็แผ่วนิดหน่อยเดี๋ยวก็กลับมาได้แต่ว่า
อืม
อืม
ก็ต้องดูผมว่าสิ่งสิ่งสิ่งอื่นที่จะทำให้เขาไม่ได้แชมป์ก็คือทีมอื่นต้องรักษามาตรฐานตัวเองแหละ
อืม ใช่ใช่
อืม
มันคือเรื่องเรื่องเรื่องเดียวเลยครับ
ได้ป่ะ ใช่
คือเหมือนแบบจนไล่ไม่ทันอย่างเงี้ยอืมอย่าไปพลาดเอง
ใช่ครับ
ครับ
ประมาณนั้น